เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่หน้าตาดี <laughs> เฮ้ยเฮ้ยต้องทำตัวแบบนิ่มๆนวลๆกระดิ่งกระดิ่งกึ่งกึ่งกระดิ่งกึ่งกึ่งครับใครเข้ามาแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับฝากกระทืบไลค์กด Subscribe กันด้วยนะตัวเองขอไลค์แล้วเนี่ย <laughs> ขอเต้นอีกทีปึ๊บปึ๊บปึ๊บท่างูท่างูชึบชึบชึบวันนี้ฟิตเป็นพิเศษมันก็จะดีดดีดหน่อยนะทุกคนฮึบฮึบฮึบ เห็นอะไรสีแดงๆแบบทุกคนครับบนจอขวามือครับเห็นเป้าเห็นเป้าครับไม่อยากจะอวดนะครับไม่อยากจะพูดเยอะนะครับระดับพี่แล้วเนี่ยก็แดงได้เหมือนกันนะครับทุกคน <laughs> น้องๆรู้กันไม่ชัดพี่รู้น้องๆสายตาไม่ค่อยดีนี่ทุกคนเห็นเปล่า top 1% นะครับพี่ก็ได้เขาด้วยครับอย่าบอกนะครับว่าพี่เนี่ยยิง rank Gold นะครับตอนนี้พี่ยิง rank Heroic มาแล้วนะครับ โอเคพอละโมเยอะเดี๋ยวโดน dislike เยอะอะครับพอดีคนแบบขี้ฉาครับเราก็จะมารีวิวนะวันนี้เนี่ยชุดนะครับสายอะไรวะสายฟรีครับสายจนนะครับสายประหยัดนะครับ <laughs> ก็นะครับ นี่เลยนะครับ token rank FF อะไรวะเนี่ยทำไมมันต้องเป็นอ๋อโทเค็นนะครับ token FF ไม่ใช่ token rank นะครับก็ token FF นะครับชุดนี้เลยนะครับชุดหัวใจโบยบินบินไปกับสายลมเนี่ยวันนี้เนี่ยเรามากับน้องโมโคนะตัวละครใหม่นะครับเหมือนหลุดออกมาจากหนัง The Matrix อะครับตัวละครตัวนี้นะครับแล้วก็ มีอะไรวะเนี่ย แก้วมรกตที่ตาแต่เราไม่เอาอ่ะเราจะใส่แบบแว่นตาเหมือนเดิมนะครับ มันไม่เหมาะกับพี่อะครับลุคแบบนี้ครับ ชุดนี้นี่มันก็ฟรียกชุดนะครับทุกคนแต่ว่าต้องไปสุ่มโทเค็นกันใน Lucky Royale นะซึ่งกว่าจะได้มาเนี่ยต้องเก็บกันอีกนานนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะพาน้องโมโคผู้หัวใจโบยบินที่จะได้แชมป์นะครับวันนี้นี่ก็ไปเลย let's go น้องโมโค ผู้โบยบินลงมาจากฟากฟ้าโอ้โห แดงคริสเต็มไปทั้งแบบเลยทุกคนเนี่ยเรามากับ AT Joe Gamer นะครับวันนี้ไปนะครับ let's go เก็บของก่อนตอนนี้เนี่ย มันน่าจะเยอะนะมันน่าจะเยอะนะเรามากันในโหมด2ต่อ4นะครับทุกคนนะครับมาดูโอ้แล้วเจอแล้วนี่กีตาร์ว่ายังไงจ๊ะชุดสวยเหมือนกันนะเธอชุดสวยและหล่อนนะเราจะไม่ให้หล่อนสวยกว่าเรา <laughs> ปั๊บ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  AK ไปดีเรียบร้อยโอ้โหนี่ไง SVD ของโปรดพี่เหมือนกันนะครับ SVD เนี่ย นะเป็นไงเป็นไงทุกคนนะครับAK skin นะครับน้องๆดูดีๆนะครับเดี๋ยวพี่จะโชว์ครับเดี๋ยวพี่จะโชว์ยิงเด็กนะครับวันนี้เราจะเป็นคนโหดในโหมดธรรมดาธรรมดานี่แน่นี่เนี่ยอะไรนะยิงอย่างนี้มันก็ต้องตายโอ้โหนัดละ42ครับยิงคนไม่มีเกาะครับ มันสะใจจุงกระเบย AK พี่เนี่ย AK ถาวรนะทุกคนนะโอ้โหขอโฆษณานิดนึง ไปเข้าข้างใน let's go เอาอะไปแล้วครับโจไปแล้วมาแล้วน้องโมโคขอรัดหน่อย <laughs> เรื่องรัดให้วางใจน้องโมโคนะครับโมโคเนี่ยติดแท็กถึง5วินาทีนะครับทุกคนนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่มีประโยชน์นะครับเวลาเพื่อนชาร์จเนี่ยนะครับเรายิงติดแท็กทิ้งไว้ <laughs> แล้วเราไปชาร์จเพื่อนนะเพื่อนมันกระโดดสวนเข้ามาเนี่ยเราสามารถแบบเคาน์เตอร์ได้นะทุกคน นี่เป็นไงชุดดีชุดดียิงโหดทันทีโอ้จับ3ของดีต้องเอามาแบ่งกันใช้ <laughs> เฮ้ยจับ2ก็มีไว้ทุกคนเอาปืนไหนดีวะตอนนี้ บอกไม่ถูกเหมือนกันครับเอาไปทั้ง2กระบอกนี่แหละ เฮ้ยโจบอกว่าเจอแล้วอย่างนี้เนี่ยเราต้องเข้าไปแล้วบูบูดีกว่า let's go เอาล่ะมันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยชึบชึบชุดเราสวยมาอย่างนี้ต้องโบยบินทุกคนมันต้องโบยบินแล้ว ยังไงยังไงเข้าข้างในทะลุทะลุทะลวงเฮ้ยเฮ้ยไม่แตกโอ้โหเฮ้ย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 ถึกไปนะเฮ้ย แตกแล้วเป็นไงชุดดีชุดดีหัวใจโบยบินนะครับแจกหัวใจทีเดียวหน้ามืดเป็นลมร่วงไปเลยอะครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีตัวมาอีกครับโจบอกไหนไหนไหนโจมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนทำไมพี่ไม่เห็นโอ้ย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 ลูกซองใคร เฮ้ยอย่างนี้มันต้องอ๋อนี่ไงนี่รูด รูดโอ้โหแตกยากแตกเย็นเว้ยแต่ละตัว ไอ้อย่าอยู่เลยอยู่ไปก็โรคโลกครับแบ่งของมาให้พี่ดีกว่าครับอย่าเล่นเลย <laughs> โอ้โหไอ้วอลเฮ้ยเรามีบังเกอร์ใหม่แต่ว่าเราจะได้ใช้เปล่าไม่รู้นะครับ วันนี้คนโหดในโหมดธรรมดาขอไม่กี่คิวพอขอ10กว่าคิวพอไป let's go เฮ้ยเจออีกเหรอมันอยู่ห้องน้ำเหรอโจมันไปทำอะไรในห้องน้ำมันเบ่งไม่ออกใช่ไหมเดี๋ยวเราจะทำให้มันออกจากห้องน้ำเฮ้ยเราจะทำให้มันอึราดเฮ้ยนี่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  ยิงเด็กยิงเด็กเฮ้ย โอ้ยโจทำใจดีๆไว้พี่มาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาจนได้โอ้ MP40 แลกไปดิแลกไปดิโอ้โหทุกคนเอ๋ย เมื่อกี้นี่แบบว่า MP40 นะครับแบบว่าใจแป้วๆเลยครับนึกว่าไปหวานจะแล้ว แต่เรายังอยู่เพราะหัวใจเรานั้นโบยบิน <laughs> อุตาของเพียบเอ้ยมีเก็บเสียงด้วยอ่ะพวกนี้นี่มันไม่คิดจะบวกอะไรกันบ้างอ่ะเนี่ยมันฟาร์มลูกเดียวอะครับ ขนาดโหมดธรรมดานะเนี่ย เฮ้ยเจอโดรนไหมทุกคนโดรนสถานที่ hack map อะครับแล้วเราก็มี skill hack map ด้วยครับเฮ้ยเราเจอแล้วครับทุกคนน่าจะ2ตัวนะ น่าจะใช่ครับทุกคนไป let's go <laughs> โอเคตอนนี้เนี่ยเราก็จะกระทำการจู่โจมใส่ศัตรูอยู่ตรงไหนทำไมเรามองไม่เห็นวะ มันไม่เห็นนะครับมันอยู่ไหนเอ้ยเฮ้ยมันถอยมันขึ้นด้านบน ตรงไหนวะ <laughs> สายตาพี่แย่นะครับวันนี้ใส่แว่นตาดำมาไงน้องโมโคอ่ะเฮ้ยอยู่ก้อนหินนะครับโจบอกเฮ้ยโจยิงแล้วไหนไหนโจขอรัดหน่อยขอพี่รัดหน่อยเนี่ย ไปไหนไปไหนหนีไปไหนเฮ้ยรู้สึกว่าสองคนนี้จะไม่ธรรมดานะมีชั้นเชิงมีการถอยมีการตั้งรับ เย้นั่นไงนั่นไงอุ้ย street ซามูไร street ซามูไรนี่ street เอ้ย นี่เนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างนี้ชุดสวยเหรอชุดสวยชุดสวยกว่าเรายอมไม่ได้ครับตายเพราะชุดสวยแท้ๆโถ่เอ้ย8 โมงเช้าวันอังคารวันที่เธอจากไป ไม่มีเหลือเลยสิ่งใดแล้วปามีก็มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตกแตกเอาหัวแตกหัวแตกยังไงยังไงโอ้โหดาวแล้วดาวแล้วเฮ้ยโจช่วยซ้ำหน่อยโจมันอยู่ตรงนั้นช่วยพี่ซ้ำหน่อยเออมาโอ้โหเอา
โอ้บ้านกลางมีตัวพี่โอ้ตีหนึ่ง
พวกมีชุดพวกมีชุดยิงพวกมีชุดนะครับทุกคน ให้รู้ว่าชุดเราเนี่ยถึงฟรีมันก็โหดได้อะครับทุกคนแล้วไอวอล
ไหววะเนาะ สองตัวยังสามตัว
มุมนี้นี่ <laughs> ขอถอยก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะมีสายชงสายชาร์จนะครับพี่เป็นคนมีไฟอย่าเพิ่งมาชาร์จพี่พี่ไม่เอาแบตพี่ยังเต็มอยู่เฮ้ยนี่นี่นี่ซอยไปดิครับสับไปดิครับสับไปดิครับเอาดาวเอาเรียบร้อยประโปม9 คิว ลิ้นพันลิ้นพันเดี๋ยวเฮ้ยมีอีกมีอีกตรงไหนอีกเนาะนี่นี่ยิงกดดันยิงกดดันยิงกดดันเฮ้ย step เราอาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าเราก็พอมีหัวหมองอยู่โอ้โหขวายิงมาตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้โหเกือบแตกครับทุกคนเฮ้ย พวกนี้มีสเต็ปอยู่นะครับไม่ดีไม่ดีโอ้โหพี่ดาวโอ้โหวัดไม่น่าวัดเลย
สามตัวสองตัว
วัดเพื่ออะไรโจ help me please โจช่วยด้วยช่วยด้วยโจ เดี๋ยวใจเย็นโอ้มันอ้อมมันล้อมมันล้อมไม่ดีแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วมันดันมันดัน โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหนี่ไงนี่ไงมันน่ายิงมากครับทุกคนแต่ว่าแดงเถือกทั้งแถบโจถอยทับโจ โกยโจใส่เกียร์หมาโจอยู่ไม่ได้แล้วโจมันยิงพี่มาแล้วอุ้ยก่อพี่แตกแล้วโจ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วผมปิดไปแล้วครับโอ้โหอ้าวโจเก็บได้เว้ยเอายังใครเมื่อกี้ใครอ้าวฮะเมื่อกี้ใครอ้าวเดี๋ยวขอปั๊มเลือดก่อนใจเย็นใจเย็นน้องว่าแต่ว่าตอนนี้นี่เราแย่แล้วเราไม่มีเกาะเอาตายกันรัวๆชื่อแดงๆนะครับดูสิครับชื่อแดงๆอีกแล้วอะครับนะครับพี่นี่ยิงแต่คนอดเลยอะครับ <laughs> ไม่ได้ขึ้นเล้งยูโรลิกมาเลยขนาดเม็ดในโหมดธรรมดายังเจอพวกนี้อีกเบื่อพวกเอง เอาล่ะเรามาเก็บของกันดีกว่ารู้สึกเหมือนสถานที่มันจะเคลียร์แล้วครับทุกคน โอ้มีการยิงกันมีการยิงกันเดี๋ยวโจเดี๋ยวมันยิงตรงไหนมันยิงตรงไหนอุ้ย อ๋อเอาหาตำแหน่งก่อนสแกนก่อน ที่เจอแล้วเจอแล้วปุ๊บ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 ไม่มี scope เฮ้ยเอา AK มาลืมเก็บ scope มาปุ๊บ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 ยิงก่อนครับตอนนี้เนี่ยพี่ไม่มี scope พี่ก็อดอะครับเพราะว่า AK เนี่ย skin มันก็ลงอะครับ เอาแล้วมีมาอีกเหรอไหนไหนโจอยู่ตรงไหนเฮ้ยยังไงโอ้โหมันห้าวมันห้าวมันจะเอาเว้ยมันจะเอาโจ
พี่
เอาว่ะเดี๋ยวก็อยากเจอคนจริงเอาว่ะโอ้โหมีสเต็ปด้วยครับทุกคน เอาละจังหวะนี้รูดไปดิรูดไปดิเอาดิวะเอาสิวะเอาสิเอาลาดก่อนเอาโอ้โหดาวโอ้โหโดนระเบิดโอ้โหปะโถเอ้ยไม่น่าซ้ำศพเลยทุกคน ดาวกับระเบิดมือครับโอ้โห มาอีกมาอีกโจสู้ก่อนไฟโจสู้สู้โจสู้สู้2 ต่อ 1จังหวะนี้โจ นี่อย่างน้อยเราก็ภาคภูมิใจอะครับตายอย่างสมศักดิ์ศรีตายอย่างสมเกียรติอะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกระทืบไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย